นี่ท่านผู้ชม ไปชมแม่เหล่าวัวลานของครูแดงอยู่ตรงนี้นะครับเจ็ดตัว นะครับก็เป็นแม่เหล่าวัวดังๆนะครับ
ไอ้ตัวที่เราคลายจาผลไว้อะไรไปทำถือนะ ฮะ ตัวแดงที่คล้ายพวกจาผลบางเลือดตัวนี้อะไรนะ
อยู่ตรงไหนครับครูแดง
ฮะ
แม่เหล่า
นี่ครับครับดูครับ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวเข้าไปชมนี่นะครับคอกแม่เหล่าวัวลานของ ครูแดงนะครับ นี่นะ เดี๋ยวไปชมทีละตัวสามตัวอีกเจ็ดตัวนะ
ครับครับนะตัวโดนะแม่มาดูสามเคครับ
ตัวตัวนวลๆนี่ป่ะครับ
ครับครับใช่ครับ
อ๋อครับ เขาเขาตกใจไหมครูแดง
ไม่ไม่ไม่แล้วครับ
เข้าไปใกล้ได้ไหม
ได้เข้าไปเลยครับ
เออเดี๋ยวเข้าไปใกล้เลย
เข้าไปได้
เขาตกใจผมนะเหมือนจะกลัวผม
ไม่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  ไม่นั่นแล้วครับ
เดี๋ยวครูแดงเข้ามาด้วยกันได้สิ
ได้ได้ครับ
ว่าคนคนเดียวเนี่ยเขาตกใจ เนี่ย เออตัวนี้เขาไม่กลัวเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
ครูแดงเข้ามาเข้ามาเลยครูแดง โอ้ตรงนี้มืด ตัวโน้นเนาะตัว ตัวนวลๆนี่เป็นแม่ของใครนะ
มาดูสามเคของผู้ใหญ่แจ็ค บ้านแหลมครับ
มาดู สาม เค
ครับ ตัวนู้นแม่ตาตรงตวงครับตัวแผลนะครับครับ
ตัวโน้นนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ ตัวนี้นะตัวหลังสุดเนี่ยเนาะ
ครับครับแม่ตาตรงตวง
แม่ของตาตรงตวง
ครับของแท้ชายเมืองเพชร
ของเสียชายเมืองเพชร
ครับ
อืมอ่ะ อีกตัวไหนอีก
นี่แม่ปูดำ
อ๋อตัวนี้นะ
ครับ
อืมแม่ของปูดำ
ครับ
อืมแล้วแล้วอีกสี่ตัวเป็นเป็นญาติญาติของวัวดังมีตัวไหนบ้างครับ
มาดูนี่แม่น้องสาวด่างสถานฝา
ตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นน้องสาวของด่างสถานฟ้า
ครับ
อืมแล้วเป็นด่างสถานฟ้าเป็นเป็นวัวที่ไหน
วัวโพหักครับ
วัวโพหัก
ครับ
อ๋อ
ของแซ่หลงโพหัก
อืม
ครับ
อืมอืม อ่ะตัวไหนอีก
แล้วก็ตัวเขียวนุ่นเป็นน้องสาวซัดดำของ
ตัวโน้นนะครับ
ครับครับ
อ่ะ
ของเสี่ยแบงค์โชควันชัดนะ
น้องสาว
ของน้องสาวซัดดำของแซ่แบงค์โชควันชัดอยู่ไอเนี่ยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สายขาน
อืม
อ่า
นี่นะครับ
ครับ
ครับโอเคแล้วตัวไหนอีก กี่ตัวละ
แล้วก็นู่น
แล้วตัวสุดท้าย
ตัวสีเขียวด้วยนะนั่นนะครับครับครับ
ข้าง ข้างข้างกับไอ
ครับเป็นลานของไอ้เพิ่มของมังโกดแถลง
อืม ก็เคยเป็นวัวดังเหมือนกันที่
อ่าอ่าครับบัวดัง
อืม เดี๋ยวแม่เหล่าพวกนี้ได้มานานเนี่ยกูแดง
มันก็มาอยู่กับผมก็หลายปีแล้วครับเนี่ย
ประมาณกี่ปีละ
บางตัวก็ห้าหกปีแล้วครับเนี่ย
อ๋อก็คืออย่างที่พูดเมื่อกี้ก็คือ
ครับครับ
มีลูกตัวมงตัวเมียมั่งก็เพิ่งมีลูกตัวเล็กๆที่เป็นตัวผู้มาก็ประมาณไม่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 เยอะ
อ่าอ่าครับครับครับ ครับ ก็เพิ่งจะซ้อม
ก็เพิ่งก็ประมาณ
ครับ
ประมาณปีสองปีเนี่ยที่เขาให้มา
นั่นแหละ ครับครับครับ
ให้ลูกตัวผู้มา
ครับ
ครับครับก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นวัวแล้วไอ้ตัวเล็กสองตัวนี่เป็นตัวผู้ตัวเมียกูแดง
ตัวเมียตัวครับเป็นน้องสาวมาดูสามเคผู้ใหญ่แจ็คบาแหลมจองไว้ครับตัวตัวตัวได้
อ๋อจองมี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 คนจองแล้ว
มีคนจองตัวหนุนตัวหนวดมันเป็นลานเขาไม่เพิ่มคน นั่นทำสาริการาชบุรีจองครับ
อ๋อจองสองตัวนี้โดนจองไปเรียบร้อยแล้ว
จะจองไปแล้วครับนอกจากผมไม่ได้ขายครับ
อื ม วันนี้ก็คือแลกกันนะส่วนใหญ่จะเล่นแลกกัน
ซื้อครับเนี่ย
อ๋อซื้อใช่ไหม
ครับเขาซื้อผู้ใหญ่แจ็ค
อ๋อซื้อผมคิดว่าแลกกัน
ครับ
อ๋อ อืมครับ
คนอื่นก็จะขายครับ
ครับไปชมแม่เราวัวลานของครูแดงอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ นี้อันนี้แหละครับครูแดง
เอาหัวผมจะเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ครับ
อ๋อ
นี่ผมจะปลูกหลงเหลือนให้อยู่ครับบัวหลานผม เพื่อไม่ให้กีบยาวไม่ต้องแต่งกีบ
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าอยู่บนเรือมันจะกีบจะไม่ยาวเพราะว่ามันแข็งใช่ไหม
ครับ พอพื้นไม้ตาลนี่มันจะกัดกีบ
เออว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมันมัน
อ่ามีโอกาสพุกได้
มัน อ๋อ
เนี่ยผมจะอยู่เนี่ยเมื่อก่อนบัวผมเลี้ยงอยู่สิบตัวจะปลูกเหลือนให้อยู่
อ๋อตัวนี้เป็น
จะเอาไว้เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ครับ
ตัวนี้จะเอาเก็บตัวนี้เป็นลูกของของของ
ของเสียภัยครับเป็นเป็นลานโพกำนันของกำนันเอ็ก
อ๋อ อืมเป็น
สามเรือนราชบุรีครับ
อ๋อเป็นหลานของปู่กำนัน
ครับ
อืมกำนันเอ็กราชบุรี
ครับ กำนันเอ็กเนียมรักษา
อายุเขาเท่าไหร่ตอนนี้กี่ขวบ
ประมาณแปดเดือนครับ
แปดเดือน
ครับ
อืมก็เพิ่งได้มาไม่นานเองนะ
ผมเพิ่งไปเอามาครับเนี่ย
เลย
ครับ
อ๋อ พ่อเขาเป็นไงบ้าง
พ่อเขาก็ให้ลูกเก่งอยู่ครับตอนนี้
เลย นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ได้ครูแดงนะพาไปชมแม่เหล่าวัวลานที่นี่เจ็ดตัวแล้วก็ไปดู ที่จะเอามาทำพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครูแดงนะครับที่กรุณา สละเวลานะครับแล้วก็ให้โอกาสทางช่อง มานั่งคุยพูดคุยเกี่ยวกับวัวลานของท่านนะครับ ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับขอบคุณมากครับ นี่นะครับพาทุกท่านมาชม วัวลานอีกตัวหนึ่งของครูแดงนะครับ ตัวนี้ชื่อกำไลนะครับตัวนี้ นะครับ นี่นะครับ